อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พบกับวิชาอัลกุรอานนะครับ ในวันนี้นะครับบทเรียนของเรานะอยู่ ในบทที่9นะครับในเรื่องของ ฮุรูฟลีน นะครับ ภาษาอาหรับจะเรียกว่าฮุรูฟลีนนะครับในภาษาไทยก็คือ อักษรที่มีเสียงนุ่มนวลนะครับ ซึ่งเราจะย้อนความกันไปสักนิดหนึ่งนะครับว่า อักษรนะครับที่มีเสียงนุ่มนวลหรือภาษาอาหรับเรียกว่า ฮุรูฟลีนนะครับมีอยู่ด้วยกัน2อักษรนะครับมีอยู่ด้วยกัน2อักษร มีอะไรบ้างครับ2อักษรก็ได้แก่ อักษรวาวที่มีสระสุกูลอยู่ด้านบน และอักษรยาที่มีสระ สุกูลอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนหน้าสองอักษรนี้จะต้องมีสระฟัตฮะห์อยู่ข้างหน้าด้วยนะครับถึงจะเป็น อักษรเสียงนุ่มนั่นเอง นะครับแล้วอักษรเสียงนุ่มเนี่ยมันนุ่มอย่างไรก็คือวิธีการอ่านนะครับวิธีการอ่านคือเราจะอ่านเขาด้วยกับเสียงที่ชัดเจนนะครับ เสียงนุ่มนวลและไม่กระชากเสียง นะครับนี่คือความหมายของอักษรที่มีเสียงนุ่มนวลนั่นเอง นะครับเอาล่ะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ แบบฝึกหัดในการอ่านวันนี้กันนะครับ จะอยู่ในหน้าที่28นะครับของหนังสือนูรอนีกออิดะห์นะครับ บรรทัดที่2 3และ4นะครับ โอเคนะครับนักเรียนก็จะเห็นภาพหนังสือนะครับที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอของนักเรียน นะครับ อย่างที่ครูบอกนะครับบทเรียนของเราวันนี้ก็คือในเรื่องของอักษรที่มีเสียงนุ่มนวลนะครับฮูรูฟลีนดังนั้นเองนะครับในขณะที่เราอ่านเราจะต้องหมั่นสังเกตนะครับว่าสองอักษรที่ครูได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้มีอักษรวาวที่มีสระสุกูลและอักษรยาที่มีสระสุกูลนั้นเราจะต้องนะครับหมั่นสังเกตด้วยนะครับ เอาล่ะครับเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกัน ในบรรทัดนี้นะครับ รอวา ฟัตฮะเรา รอยาฟัตฮะรอย เรารอยเห็นไหมครับว่าครูจะทำการอ่านชัดเจนนะครับไม่กระชากเสียงนะครับ เรารอยคำต่อไปครับ ซาวา ฟัตฮะซา ซายา ฟัตฮะไซ ซา ไซ นะครับให้นักเรียนสังเกตนะครับว่าจะมี เห็นไหมครับว่าเป็น อักษรวาวที่มีสระสุกูลและอักษรยาที่มีสระสุกูลและข้างหน้าของเขาก็คือสระ ฟัตฮานั่นเองนะครับ ต่อครับ ซีน วาวฟัตฮะซา ซี ยา ฟัตฮะไซ ซา ไซ คำต่อไปนะครับชีนวาวฟัตฮะชาว ชีน ยาฟัตฮะชัย ชาวชัยเห็นไหมครับว่าครูจะอ่าน นุ่มนวลนะครับครูจะไม่กระชากเสียง นะครับ มาดูบรรทัดต่อไปครับ ซอดวาว ฟัตฮะซอ ซอดยาฟัตฮะซอย ซอ ซอย ดูคำต่อไปครับ ซอดวาวฟัตฮะฎอ ฎอ ยาฟัตฮะฎอย ฎอ ฎอย อวาวฟัตฮะตอ อยาฟัตฮะตอย เตา ตอย คำต่อไปนะครับ รอวาวฟัตฮะซอ รอยาฟัตฮะซอย รอ ซอย บรรทัดสุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับว่านี่คืออักษรเสียงนุ่มเราจะต้องฝึกอ่านให้เสียงนุ่มนวลที่สุดนะครับ ลา วาวฟัตฮะลา ลา ยาฟัตฮะไล ลา ไล นูน วาวฟัตฮะนาว นูน ยาฟัตฮะไน นาวไน ฮัมซะวาว ฟัตฮะเอา ฮัมซะยา ฟัตฮะไอ เอาไอ บาวา ฟัตฮะเบา บายาฟัตฮะไบ เบาไบ นะครับนี่ก็คือบทเรียนของเราในวันนี้ที่เรา ต้องฝึกฝนกันนะครับนักเรียนครับ สิ่งที่ครูแนะนำนะครับก็คืออันดับแรกนะครับการอ่านของเรานะครับ บทเรียนของเราในวันนี้คือเสียงที่นุ่มนวลนะครับอักษรที่เป็นเสียงนุ่มนวลเราจะต้องอ่านให้นุ่มนวลนะครับสองนะครับฝึกฝนให้เราฝึกฝนตั้งแต่บรรทัดแรกเลยนะครับจนกระทั่งถึงบรรทัดที่เราเรียนจบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับพยายามอ่านให้บ่อยนะครับ พยายามอ่านสลับหน้าสลับหลังหรืออ่านจากหลังไปหน้าก็ได้นะครับเพื่อที่ว่าเรานั้นจะได้ ฝึก ศักยภาพในการอ่านของเราให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ อินชาอัลลอฮ์นะครับนักเรียนก็ให้เรานั้นนำกลับไปฝึกฝนอ่านให้มากขึ้นนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้เป็นผู้หนึ่งที่อ่านอัลกุรอานได้อย่างถูกต้องนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ